สวัสดีค่ะ โอ้
เปียกเปียกไปทางโน้นไปไปทางโน้น้
โอ
อ้าย
ฉายาใหม่ของมินน้อยนะคะ เจ้าเปียก ตอนที่ค่อย เป็นเจ้าสาวนะเพื่อนๆก็จะเรียกว่าเจ้าตัวเล็ก
มีน้องทำไหน ไม่มีแล้ว
พี่ๆเขานะรุ่นพี่เขานะเขาจะเรียกเจ้าตัวเล็กเพราะว่าตัวเล็กที่สุด อันนี้มินน้อยก็ได้ฉายาเจ้าเปียกนะคะเจ้าก็เปียก
มงคลเปิดประตูให้เปียกหน่อยเนี่ยนะ
บ่โอ้
FC ก็เลยเอิ้นว่าเปียก
โอ้มันพูดของมันเองบ่
พูดของมันเอง
โอ
มันจะมาขอลุงพลเปิดประตูให้เปียกหน่อยมันจะบอก
้ โอ้
ลุงพลเปิดประตูให้เปียกหน่อยเขาจะพูดประจำ
<laughs> บ่ เขาหยุดเรียกแล้วใช่ไหมมินน่ะ
เขาหยุดแล้วว่ามินนะเขาจะเรียกตัวเองนะเขาจะบอกว่าเปียก
แต่ก่อนนะเขาจะเรียกตัวเอง ของมินน้อยของมินน้อย
เขาจะไม่พูดมินน้อยตอนนี้เขาจะบอกว่าเปิด
ลุงพลเปิดประตูให้เปียกหน่อยอะ
อ๋อ
แล้วน้องก็เลยแทนตัวเองว่าเปียก
ประตูให้เปียกหน่อย
โอ
ตอนที่เราขึ้นไปบ้านแล้วน้องเรียกยาชีว่ายาชีเปิดประตูให้เปียกหน่อยอยากกลับไปเคาะประตู
้ บ่
เปียกหมดแล้วนะ
มาวันนี้ครบเบิร์ดแล้วบ่
อ่ะ ไม่รู้จะยากมีใครบ้างอ่ะ
ถ้าเส้นไว้แล้วบ่
ยังแล้วเขายังทำไข่มีมา
ว้ายถูกกล้องเบ๊ะเลย
สาวปานมายังแม่ สาวปานแล้วมาคนทันแล้ว
เล่นสงกรานต์แล้วทีนี้ เพื่อนไปเห็นเพื่อนๆเล่นอยู่ที่งานนะย่าเฮ้ยเพื่อนว่า
อ้าว
เขาลดน้ำผ่านรถลุงเพื่อนว่าไม่โดนหรอกเพื่อนว่า <laughs> เอาละจ่าเอ็มโดนแล้วทีนี้อือหือ
<laughs> นั่น
จ่าเอ็มโดนแล้ว
น่าโดนแล้วเห็นไหม เปียกไม่ยอมนะ
<laughs>
รู้ยังไงมันอยู่
เอาก็ได้ยินเสียงอยู่นี่
พลอยว่าไงนะ ไม่ได้รำซะนานจะจำท่ารำได้บ่
ใช่ เอ้ย
หาโทรศัพท์
เปียกเล่นน้ำเปียกเลย
ของใคร
แล้วเขาไปไข่หน้าไปไข่ปลานะ
แกล้งแล้ว
เอาดึง เดี๋ยวดึงขึ้นก่อน
อย่า <laughs> เพิ่นว่า เพิ่นเบิ่งหมดแล้ว TikTok ช่วยด้วย <laughs> ช่วยด้วย
ช่วยด้วยไปแล้วช่วยด้วย ช่วยหนูด้วยอยู่นะ
เออ
บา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 
เอออาบน้ำให้ช้าง โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาเอาเอา เอาจะไปฉีดชาปานแล้วทีนี้ <laughs> อาบัน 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 ว้า สุขใจใหญ่ได้แกล้งพี่บอย เดี๋ยวตอนนี้ก็จะเซอร์ไพรส์นะคะ หลังจากที่รำกันเสร็จนะคะ เกือบจำท่ารำไม่ได้แล้วก็หลายเดือนแล้วทุกคน
เอาเลยเหรอ ครบหรือยัง
อ๋อ
เดี๋ยวผมไปเอาในบ้านเดินไปดู
คนนี้จะเป่าก่อนเจ้าของวันเกิดนะคะ อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งลูกอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งค่ะ อย่าเพิ่งเป่าลูก วัยรุ่นใจร้อน
มินน้อยของเรา
อะค่ะว่า
ก็จะมีของ
อือหือ
ที่ญี่ปุ่นเขาก็เวลาหน้าร้อน
เอามาใหม่
ไปหาหมอมาลุง
ปวดร้อนเลย
ช็อก ไม่มันเล่นพามันเล่นอยู่ไม่ได้เล่นในห้องแอร์มันเลยช็อก
ก็ไปหาหมอมา
มันเหมือนคนใส่เสื้อแขนยาวตอนนี้
มันร้อนแล้วออกมาเล่นทำไม
อืม นี่นะเซอร์ไพรส์นะ สวนผัก
เทียนไม่ดับใช่ไหมแบบนี้
ดับครับผม
เสือทำให้เสือทำอะไร
45 บวก 6
45 บวก 6
45 บวก 6
45ก็ทำเลข 6เกิดปีหน้า
45 ย่าง 46 บวก
5 ย่าง 46
ป้าน่ะ20จะมาลง20บ่
22
22เหรอ
ก็ปีนี้67นี่
อืม
0 กับ 47เพื่อนเนาะ
ใช่
จะปล่อยไปแล้วเนาะเอาน้องไปปีหนึ่งก็48แล้วเด้
แสดงว่าน้องค่อยปีหนึ่งเนาะโชคดี
ผมก็ สิงหานี่ก็49
มีว่าคุณป้านะน้องค่อยปีหนึ่ง
มีก็ต้องหนึ่ง
แม่นค่ะ โอเค ไปเลยนะ
เอากล้องลุงอยู่ไหน กล้องลุงอยู่ไหน
ไปงานวันเกิด
เอากล้องลุงอยู่ไหนอะ
เอาหาให้หน่อยใจเอ็ม
เอาเจอแล้วเจอแล้ว สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง โอ้ไม่ใช่ลุงพล มนโอมนะครับผมแล้วก็ช่องป้าแตน Channel นะครับ
3 2เริ่ม
Happy
birthday to you
ไปแล้วไป
Happy birthday to you
Happy birthday Happy birthday
Happy birthday to you
Happy birthday
to you
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
หนูรู้สึกว่าคนนี้จะตื่นเต้นกว่านี้
to you อีกรอบหนึงครับผม
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
ลองพี่ทานตะวันไหมครับลองพี่ทานตะวัน
เอาไปเลยเอาเป่าก่อนแล้วอธิษฐานก่อน อธิษฐานลูกอธิษฐานก่อนค่ะ
มันเกิดแล้ววะเนี่ย จะกินเนี่ย วันนี้นอนหรือยัง คนอะไรอธิษฐานนานนาน
ไม่ได้เป่าทีเดียวจับเลย
พี่ทานตะวันครับ ของพี่ทานตะวันเป็นไอติมหรือเปล่าเนี่ย
โอ้
รู้สึกว่าเป็นไอติมนะ
เดี๋ยวทายทางรอบนี้ก็ได้นะ
Happy birthday
to you
บอกว่า
เต็มเต็มด้วย
นี่ครับ
สำหรับวันคล้ายวันเกิดปีนี้ของป้าแตนนะครับ
เปิดไฟแล้ว
ที่อายุ
ตรงประตู
ปีนี้ก็ครบรอบปี47 นะ47อย่าเพิ่งนะลูกนะ
45
ช่วยกันทำมาหากินนะ อายุ 45 ปีก็เหมือนกับที่เถือบอกว่า เป็นช่วงเบญจเพสรอบ3นะครับ ทุกคน เกิดมาก็ต้องมีวัยเบญจเพสทุกๆคน นะจาก25 35 45นะก็ให้ ต้องขอบคุณกันเนาะขอบคุณ คุณสมรนะครับ USA แล้วก็น้องทันตะวันนะครับ ที่มอบเค้กวันเกิด ให้กับป้าแตนปีนี้นะครับ ก็ขอให้ป้าแตนมีความสุขสมหวังนะครับ ในทุกๆสิ่งที่ปรารถนานะครับ เป็นแม่ที่ดีของลูกทั้งสองนะครับ
ขอบคุณค่ะทุกคน
Happy birthday
Day
to you.
ก็ขอให้ป้าแตนมีความสุขความเจริญนะคะ ครอบครัวของป้าแตนขอให้ สมหวังทุกประการนะคะ ขอให้อบอุ่นด้วยทรัพย์สินเงินทองและ ความรักตลอดปีตลอดไปด้วยเถิด
สาธุ
ค่ะขอบคุณคุณ
ตรงไหน
เพชรสมรใช่ไหม
คุณสมร
คุณสมร USA นะคะ แล้วก็ทันตะวันด้วยแล้วก็เมื่อเช้านี้ด้วยนะว่าสามก้อนอยู่ตรงไหน
ที่ตู้
อยู่ที่ตู้ ขอบคุณมากนะคะสำหรับ คำอวยพรที่ป้ากำลังไลฟ์สดอยู่ ขอบคุณสำหรับคำอวยพรแล้วก็ กำลังใจ ทุกอันเลยทุกวันเลยด้วยขอบคุณมากๆเลยนะ
อยากกินเลยล่ะ
อยากกิน
จ้ะ อ่ะวางก่อนเนาะ
Happy birthday ก่อนจะได้กินแอดมิน
เขามาเขาบอกแล้ว ไปข้างนอกเขามีอะไรกันเขามีอะไรกัน ดูข้างนอกเขามีวันเกิดข้างนอก ไปลากป้าไปดูเขามีข้างนอกเขามี
ก็ขอให้
เกิดให้ไปดูก็เลยออกไปดูเมื่อกี้กำลัง
ป้านะคะ ก็จงพบแต่ความสุขความเจริญนะคะ ไม่เจ็บไม่จนเนาะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะแล้วก็ ขอให้มีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของลุงป้า
ทุกคอมเมนต์นี่เยอะมากเลยคำอวยพรนะก็ขอบคุณมากๆเลย สำหรับการให้กำลังใจมาตลอดแล้วก็ พร้อมจะ อยู่ดูลุงกับป้าสู้ต่อไป ในทุกๆวันด้วย แล้วก็ คอยเป็นกำลังใจให้ลุงกับป้า มาตลอดไม่รู้จะขอบคุณยังไง ก็ เราก็จะทำในสิ่งที่มันดีต่อตัวเรา ดีต่อคนรอบข้าง ดีต่อสังคมที่เราอยู่ ชุมชนที่เราอยู่ นี่คือสิ่งที่ลุงกับป้า น่าจะทำได้ ให้กับ FC ทุกท่านได้ มีรอยยิ้มและก็สบายใจ ให้ท่านได้มั่นใจว่า ท่านทำสิ่งดีๆให้กับคนสองคนให้กับครอบครัวครอบครัวหนึ่งแล้วเรา ไม่ทำให้ท่านเสียใจ ที่เราจะสานต่อความรู้สึกดีๆนั้น ต่อให้กับคนอื่นๆที่เราจะมีโอกาส อาจจะไม่มีมากมีน้อย มีแบบอาจจะไม่เท่ากัน แต่เราก็จะพยายามทำให้มันดีที่สุด ถ้าเราเจอเหตุการณ์ตรงหน้าเราว่าคนนี้น่าจะได้รับความช่วยเหลือนะ เหมือนที่เราได้รับมาเนี่ย ถึงพลังเราอาจจะไม่มาก แต่เชื่อว่าหลายอย่างเนี่ย FC สนับสนุนถ้ามันเป็นอะไรที่ ดีต่อความรู้สึกของ FC ด้วยของเราด้วยและคนที่มองดูด้วย